คุณสองคนนี้สองพี่น้องที่รักกันมาก พร้อมนะครับทั้งคู่ เพลงดีคีย์เดียวของสองสุภาพบุรุษนี้คือเพลงเพลงนี้ครับ
สมาธิสมาธิสมาธิ
ปล่อยให้ใจเข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมีเธออยู่กับฉัน แม้วันนี้จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันจะเฝ้ารอ รอคำว่ารักจะมีให้เธอเท่านั้น ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร อยากให้วันพรุ่งนี้เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใครที่พร่ำเพ้อ
โอ้ คุณโดมกดก่อนครับคุณโดมตอบว่า
คืนที่ดาวเต็มฟ้าครับ
จะจบเพลงแล้ว
คืนที่ดาวเต็มฟ้าใครร้อง
ปราโมทวิเลปนะครับ
ถูกต้อง
ไม่เป็นไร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 นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวก็จบเพลงแล้ว นิดเดียวก็จบเพลงแล้วไม่เป็นไรนิดเดียว
เขาให้กำลังใจกันดีมากนิดเดียวพี่โน่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวก็จะจบเพลงอยู่แล้ว
ครับผม
เกือบแล้วตะกี้คุณรู้ไหมที่คุณกดคุณก็รู้ใช่ไหมกดแต่มันไม่ทันใช่ไหมดังนั้นตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับอ่า
ปล่อยให้ปล่อยให้เดี๋ยวไม่มันเดี๋ยวไม่มัน ต้องสูสีกันถึงเวลาแล้ว
ความลำบากใจเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าอันต่อไปคุณหมอต้องเจอคุณแก้มฮะคุณหมอฮะ
โทษนะฮะ
ครับ
มีธงขาวให้ยกไหมฮะ ผมให้ไปก่อนเลย
ไม่จะบอกว่าลิศอะเก่งค่ะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี จริงป่ะ
จริง
โมโนโทนนี่ถนัดมากเพราะว่าเลยเขาชอบร้องเพลงแบบโมโนโทนอยู่แล้ว
โอ้นี่คือนี่คือเสน่ห์ของเขา
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลย
กัน
ทีมผมด้วย ทีมคุณนะเนี่ย
เชิญทั้งสองคนขึ้นมาเลยครับโอ้
ครับผม
เวลาเอาเพื่อนมาแข่งกันมาสนุกตรงนี้จริงๆเพลงดีคีย์เดียวของคุณทั้งสองคือเพลงเพลงนี้ครับ
ใจหนึ่งใจจะต้องการอะไร ให้มันมากมายให้มันวุ่นวาย
กดแล้วฮะหยุดครับ
พูดไล่มันผมไล่อยู่
เร็วๆเดี๋ยวหมดเวลาเร็ว มันคือเพลงของใคร
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
เบาๆหมดเวลาหมดเวลา หมดเวลา ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่าไม่ครบเพลงมาแค่คำแรกถึงแม้ว่าเพลงนี้จะมีแค่สองคำ
เฮ้ยลิศลิศลิศทำอะไรลิศ
แก้มยังไม่รู้แก้มยังไม่รู้แก้มยังไม่รู้แก้มตอบว่า
เบาๆซิงคูล่า
เบาๆซิงคูล่าถูกต้องไหมครับ ถูกต้อ
ไม่ลิศรู้สึกว่าลิศไม่ได้รับความเป็นธรรม ลิศตอบได้แล้วลิศรู้
ถ้าเกิดลิศจะยังไม่รู้คำตอบนะแล้วลิศกดค้างก่อน มันก็สมควรแหละลิศ
สองต่อหนึ่งแล้วนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวครับเพราะเดี๋ยวคะแนนเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคุณตั้มพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวเพลงของคุณกับคุณกันมาดูซิว่ามันคือเพลงอะไรตอบได้หรือเปล่าเชิญครับ
แล้วก็
เพลงดีคีย์เดียวของคุณคือเพลงเพลงนี้ครับ
ไอ้ที่เคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่
กดกดแล้วเดียวกันอะไรนะ
คนบ้านเดียวกันไผ่พงศธรครับ
คนบ้านเดียวกันไผ่พงศธรถูกต้องไหม
เฮ้ยเก่งว่ะ
ดีดี
ทำดีเฮ้ยเก่งจริง
อ้าว ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
มันบางทีมันเกินไป
เมื่อกี้พี่ออกไปยืนด้วยเหรอ
ตั้ม ตั้มพี่พูดถ้าถ้าพูดอย่างพี่พี่พี่นะเลิกเป็นพี่น้องกันเถอะ สี่โพธิ์ดำเหลือแค่สามโพธิ์ดำพอตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พูดพูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นกันไปนะฮะ
ถ้าจะเหลือสามโพธิ์ดำนะ ไปแทน
ไม่ต้องเลย
ใจเย็นสิเราอยู่ด้วยกัน